เขมรส่งพระสงฆ์ไปกดดันและคัดค้านยูเนสโกเพื่อเคลมคำว่าสงกรานต์เป็นของเขมรโดยอ้างว่าคำนี้มีแกะสลักไว้ในปราสาทหินตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หรือ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับผม
Good evening, Council uh, members. Uh, actually, I'm here to uh, just like clarify thing about the term Songkran. I could see the arguments, and I believe that people on both sides uh, love Khmer tradition, love Khmer culture uh, equally. Uh, but some people may misunderstand the term Songkran itself. That's, uh, that's why uh, their reaction may uh, stem from this kind of uh, uh, misunderstanding or lack of understanding. Actually, to make it clear, the term Songkran is inscripted in our uh, like ancient stone back in nineteen ten, uh, in the old days.
តបមោសញ្ញកតាំងសមង្គលំសពភាតាំងសហតិតាំងសបណោសមហតោចសយតាំងប្រមចារិសុបតៈខិណាងកាយកម្មងវាចាកម្មងបតៈខិណាងបតៈខិណាងមโนកម្មងបនិតិតេបតៈខិណាបតៈខិណានិកតវានលបន្តតេបតៈខិនេ។
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องป้องป่ายมดสุคูสุคนมาพบกับละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเก้า และใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับการคัดค้านของกัมพูชาต่อองค์การยูเนสโกเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้สงกรานต์ในประเทศไทยเป็นรายการบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติในการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครั้งที่สิบแปดณเมืองคาเชเนสาธารณรัฐบอตสวานานะครับทั้งนี้สงกรานต์ในประเทศไทยถือเป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติลำดับที่สี่ของประเทศไทยโดยก่อนหน้านี้ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้แก่โคนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนวดไทยในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองและโนราของภาคใต้ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันมหาสงกรานต์จะเริ่มต้นในวันที่สิบสามเมษายนของทุกปีเป็นประเพณีที่สืบต่อมาช้านานในโซนประเทศแถบเอเชียอาคเนย์นะครับสำหรับในประเทศไทยเปรียบเสมือนวันขึ้นปีใหม่ที่จะทำให้ทุกคนในครอบครัวมารวมตัวกันอีกครั้งประเพณีสงกรานต์ได้รับอิทธิพลมาจากเทศกาลโฮลีของประเทศอินเดียที่มีกิจกรรมการสาดสีนะครับแต่วันสงกรานต์ของไทยเปลี่ยนเป็นการสาดน้ำใส่กันเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงเดือนเมษายนและมีความเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป โดยการเล่นสาดน้ำและประแป้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับชาวไทยจะไม่ถือโทษโกรธกันนะครับนอกจากนี้ยังมีความเชื่อในเรื่องของตำนานนางสงกรานต์อ้างอิงตามจารึกที่วัดพระเสตุพนวิมลมังคลารามนะครับตำนานเล่าว่ามีเศรษฐีฐานะร่ำรวยคนหนึ่งไม่มีบุตรจึงไปบวงสรวงขอบุตรกับพระอาทิตย์และพระจันทร์แต่รอหลายปีก็ไม่บุตรสักทีนะครับจนกระทั่งถึงฤดูร้อนปีหนึ่งเศรษฐีได้นำข้าวสารชาวน้ำเจ็ดสีหุงบูชารุคะพระไสยนะครับพร้อมเครื่องถวายและการประโคมดนตรีโดยตั้งจิตอธิษฐานขอบุตรพระไสยได้ฟังก็เห็นใจจึงไปขอบุตรกับพระอินทร์ให้เศรษฐีต่อมาเศรษฐีก็ได้บุตรชายและตั้งชื่อว่าพระธรรมบาลกุมารนะครับผมธรรมบาลกุมารเป็นคนฉลาดลักแหลมจนมีชื่อเสียงเล่าลือไปไกลทำให้ท้าวกบิลพรหมนะครับได้ลงมาท้าทายปัญญาโดยได้ถามปัญหากับธรรมบาลกุมารให้เวลาเจ็ดวันหากฝ่ายใดแพ้จะต้องตัดศีรษะบูชานะครับท้ายที่สุดธรรมบาลกุมารสามารถตอบปัญหาได้ท้าวกบิลพรหมจึงต้องเป็นฝ่ายตัดศีรษะแต่หากศีรษะนี้นะครับตกลงพื้นโลกจะเกิดเพลิงไหม้โลกนะครับท้าวกบิลพรหมจึงสั่งให้บาทบริจาริกาของพระอินทร์ทั้งเจ็ดนางสลับหน้าที่หมุนเวียนทำหน้าที่อัญเชิญพระเศียรหรือศีรษะของตนแห่รอบเขาพระสุเมนปีละหนึ่งครั้งซึ่งตรงกับช่วงมหาสงกรานต์โดยนางสงกรานต์ทั้งเจ็ดมีชื่อคือนะครับนางทุ่งสะเทวีนางราสะเทวีนางโคราคะเทวีนางกิเรนีเทวีนางมณฑาเทวีนางกิมิธาเทวีและนางมโหธรเทวีนะครับซึ่งนาทีนี้เกิดมาจากการที่ธรรมกุมารได้ท้าทายแข่งปัญญากับท้าวกบิลพรหมนั่นเองนะครับผมแต่ล่าสุดนะครับมีเพจเพจหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า The Center of Milky Way Galaxy ได้โพสต์วิดีโอของพระสงฆ์นะครับพร้อมเขียนคำอธิบายว่าคิดได้ไงงงไปหมดกัมพูชาเอาพระสงฆ์ไปยืนกดดันและคัดค้านเพื่อเคลมคำว่าสงกรานต์เป็นของตนโดยอ้างว่าคำนี้มีแกะสลักไว้บนปราสาทหินตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบคำกล่าวอ้างนี้ไม่เป็นความจริงและคณะกรรมการยูเนสโกไม่ยอมรับจนทำให้คณะพระสงฆ์โดนยูเนสโกไล่ออกจากห้องประชุมนะครับได้ได้คิดสงสัยว่าพระสงฆ์ทำไมถึงกล้าทำแบบนี้นี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของทางโลกหน้าที่ของพระสงฆ์ศาสนาพุทธนะครับคือศึกษาพระธรรมะและเผยแพร่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้แก่ชาวโลกให้ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนและทำความดีเพื่อความหลุดพ้นสู่พระนิพพานไม่ใช่เหรอนะครับผมต่อกับโพสต์ดังกล่าวนะครับก็มีชาวไทยจำนวนมากเข้ามาแสดงมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับเรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยท่านนี้ให้มุมมองว่าจากหลักฐานข้อมูลที่ไทยนำเสนออ้างอิงนั้นมีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมและสืบทอดกันมาอย่างยาวนานชัดเจนมีน้ำหนักและความน่าเชื่อถือมากกว่ารวมทั้งมวยไทยชุดไทยก็กำลังอยู่ระหว่างยูเนสโกพิจารณาไทยเรามีการนำเสนอหลักฐานที่มีและการเชื่อมโยงรักษาสืบทอดพัฒนาเรื่อยมาให้ยูเนสโกพิจารณาอย่างเป็นระบบระเบียบและองค์ประกอบที่ครบถ้วนคาดว่าทางมวยไทยชุดไทยและอื่นๆก็น่าจะผ่านการพิจารณาได้รับเลือกขึ้นทะเบียนยูเนสโก อิงตามที่เราคาดหวังนะครับชาวไทยท่านที่สองนะครับให้มุมมองว่าเขมรไม่เคยขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในคลิปนั้นพวกเขากำลังจะคัดค้านการขึ้นทะเบียนของไทยชาวไทยท่านที่สามให้มุมมองว่าเขาบอกว่ามีการแกะสลักคำนี้บนหินโบราณตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ไม่ใช่ปี เก้าร้อยสิบ ตามที่หลายแหล่งข่าวบอกอยากรู้จังว่าทำไมทางเจ้าหน้าที่ยูเนสโกไม่ถามเขาว่าคำว่าโจรสนามทะเมยคืออะไรแต่ปล่อยให้พระเขมรสวดจมจบสงั้นนะครับผมชาวไทยท่านที่สี่ให้มุมมองว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่มีสักอย่างจะเคลมทางโลกมีแค่กำแพงไม่ได้นะเขมรแล้วไม่ใช่กำแพงที่ตัวเองสร้างด้วยสิชาวไทยท่านที่ห้านะครับให้มุมมองว่าสมัยก่อนเขมรคือเทศกาลเล่นแป้งเพราะน้ำไม่มีแห้งแล้งเล่นน้ำไม่ได้แค่ใช้ดื่มยังหายากนะครับแต่ไทยเล่นน้ำมาโดยตลอดตลกดีเรื่องวัฒนธรรมถ้าเป็นลาวเคลมจะไม่ว่าเลยเพราะคำพูดคล้ายกันวัฒนธรรมใกล้เคียงกันแต่เขมรไม่ใช่นะครับชาวไทยท่านที่หกให้มุมมองว่าอินเดียพม่ามอญไทยมีประเพณีรดน้ำกันมายาวนานแล้วนะครับเพียงแต่เรียกชื่อประเพณีแตกต่างกันไปมันจะมาอ้างว่าเป็นของมันคนเดียวไม่ได้นะครับชาวไทยท่านที่เจ็ดให้มุมมองว่าเห็นอย่างนี้แล้วรัฐบาลยังจะมีนโยบายให้ใช้วัฒนธรรมร่วมกับเขมรอีกเหรอไม่รู้ว่าจริงไหมแค่ได้ยินมาแต่เราในฐานะชาวไทยไม่ยอมให้ใช้วัฒนธรรมร่วมกับชาติใดเด็ดขาดเพราะวัฒนธรรมคือรากเหง้าของไทยและชาติอื่นๆเขาก็มีรากเหง้าทางวัฒนธรรมของเขาเช่นกันแต่เขมรทำไมชอบอยากแย่งชิงวัฒนธรรมของไทยเรานักเมื่อไรจะเลิกทำแบบนี้เสียทีนะครับเรามาท้ายดูมุมมองที่แปดเป็นมุมมองสุดท้ายจากชาวไทยท่านนี้เขาให้มุมมองว่าไม่มีคำอธิษฐานเพราะเป็นประเทศเดียวในเอเชียที่มีวัฒนธรรมจารึกไว้ในกำแพงวัดส่วนประเทศไทยมีวัฒนธรรมสืบทอดกันมาหลายชั่วคนจนนักท่องเที่ยวได้รู้จักกันไปทั่วโลกนะครับนั่นคือเรื่องราวที่แอดอยากมานำเสนอในวันนี้นะครับพี่ๆทางบ้านมีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยและในคลิปนี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก่อนลาจากกันนะครับขอให้พ่อในพี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองก่อนจากกันนะครับขอความกรุณาจากพี่ๆทุกๆท่านกดติดตามช่องละโบยบินให้ถึง หนึ่งแสน sub เร็วๆนะครับขอบคุณครับ